มันสำปะหลังนะฮะ 4 ศอกนะฮะ ยาวมากเลยครับ ตอนนี้จะถ่ายวิดีโอให้ดู วัดศอกให้ดูนะฮะ เพื่อแบบเราพูดเวอร์เกินไปอย่างเงี้ย ให้ดูหลักฐานนะฮะ อันนี้คือ 1 ศอกนะฮะ นะ 1 ศอก อันเนี้ย 1 ศอก 2 ศอก 2 ศอกนะฮะ แล้วก็ 3 ศอกนะฮะ แล้วก็ 4 ศอกนะฮะ ดูได้เลยครับ ยาวมาก คงจะในจังหวัดสุรินทร์นี้คงจะไม่เห็นมีหน่อไม้ เอ้ย หน่อมันยาวขนาดนี้นะฮะ อันนี้ยาวมากเลย มีแต่หน่อใหญ่ๆ อย่างนั้นเลยฮะ เขาเรียกว่า มันสำปะหลังพันยักษ์ มันสำปะหลังพันยักษ์นะฮะ ดูนะฮะ ยาวมากเลยนะครับ คือคนนอนได้เลยนะฮะ 4 ศอกนะมันไม่ใช่ธรรมดานะฮะ ดูหน่อครับ หน่อมีแต่หน่อใหญ่ๆ นะฮะ ยังขนไม่หมดนะฮะ ถอนไม่หมด หน่อมีแต่พันยักษ์นะฮะ เหลือแค่ประมาณนี้แหละเนี่ยครับ เนี่ยประมาณนี้นะฮะ ถอนคนเดียวครับ ทุกอย่างทำคนเดียวเลย ไม่ได้จ้างใครนะฮะ หน่อนี่คือเราอยากรู้ว่ามันยาวขนาดไหน เราก็ขูดเอาจนมันสุดนะ พอขูดได้ออกมาก็ 4 ศอกนะฮะ